ใช้ได้ตั้งแต่ เอ เอ็ม โฟร์ เอ เอ็ม ห้า เลยนะครับ CPU ตัวเก่าตัวใหม่ใส่ได้เนาะของ Intel ล่ะ Intel ก็ตัวเก่าตัวใหม่ใส่ได้นะครับ ก็จะมีฐาน วางไว้นี่ก่อนปึ๊บ นี่ DeepCool อ่ะเดี๋ยวเจอคู่มือแล้ว ดูคู่มือก่อน Information Support จริงๆไม่ต้องแถบก็ได้นะ Information Support นี่ หา เอ เอ็ม ดี ก่อนอยู่ไหนวะ Intel Intel อ่ะโอเค เอ เอ็ม โฟร์ นะครับ อ่ะต้องถอดฐานตรงนี้ออกเนาะ แล้วก็ใส่อันนี้สวมเข้าไป แล้วก็เอาฐานสี่เหลี่ยมนี้ ใส่เข้าไปอีกรอบแล้วก็เอาซิงค์มาใส่ ครับโอเคต้องถอดออก นี่ก็เป็น เป็นตัวซิงค์นะครับฟึบเขาก็จะแปะซิลิโคนตรงฐานมาให้แล้วนะครับผม ฮีทไปสี่เส้นครับนี่ พัดลมหนึ่งร้อยยี่สิบมิลลิเมตรหนึ่งตัวไม่มีไฟ อาร์ จี บี นะครับ มีโลโก้ DeepCool อยู่ตรงนี้ โอเคนี่หน้าตา อ่ะเดี๋ยวเอา ฐาน ตรงนี้ออกก่อนนะครับเพราะว่าเราจะใช้ของตัวซิงค์ DeepCool ออกง่ายๆ เรียบร้อย นี่อันนี้ก็เก็บไว้ให้ลูกค้านะครับ โอเคแล้วก็วางไว้แบบนี้ ชุบ ชุบ แล้วเราก็ฐานมานะครับ วาง น็อตมาใส่ ก็ ใส่ง่ายอยู่นะ โอเค ตึงๆมือก็พอ ฟึบ เราจะใส่ซิงค์ไปเลยก็ได้นะครับ อ่ะต่อมาครับเราก็ จะมาใส่ซิงค์เลย นี่เขาก็จะมี น็อตอยู่ตรงนี้นะ โอเค จะต้องเอาพัดลมมาก่อน ไม่งั้นมันบังรูน็อตขันไม่ได้ อ่ะ แต่ก็ขันเป็นแนวทะแยงนะครับ กดกดลงหน่อย โอเคพอลงทั้งสองฝั่งแล้วเราก็ ขันฝั่งใดฝั่งหนึ่งเลยก็ได้ ฝั่งนี้ โอเคทีนี้เราก็ เอาพัดลมมาใส่ มันเป็นตะขอเกี่ยวนะครับ อ่ะโอเค เกี่ยวซ้ายเกี่ยวขวา เรียบร้อยนะครับทีนี้ เราก็เอาสายมา เสียบที่ ซี พี ยู fan นี่ครับตรงนี้จะเขียนว่า ซี พี ยู fan นะครับแล้วก็เสียบ ฟึบ เอาสายไว้ข้างใต้ซิงค์ นี่เท่านี้เราก็ ติดตั้งตัว ซี พี ยู ซิงค์ SSD แรม เรียบร้อยเนาะ ซี พี ยู ก็รัน ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับอุณหภูมิ ซี พี ยู อยู่ที่ประมาณ หกสิบ องศานะครับนี่ก็ถือว่า เย็นๆครับผมห้องนี้เป็นห้องพัดลมนะครับไม่ได้เปิดแอร์แล้วก็ปิดฝาข้างเคสไว้ด้วยนะครับ ไง นะครับ ซี พี ยู ครับผมใช้งานประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับอุณหภูมิก็เฉลี่ยไม่เกิน เจ็ดสิบ องศาเนาะ ห้องพัดลมไม่ติดแอร์ เก็บช้าจังวันไม่ทันใจ เก็บยังเอาเก็บแล้ว เข้ามาในบ้านครับผมหนึ่งร้อยสี่สิบเฟรม แค่นี้แหละแค่นี้ก็ เตรียมพร้อมบวก การ์ดจอก็รัน เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ frame rate หลักร้อยครับผมลื่นๆนะครับเห็นไหม ลื่นไหลเลยแทบจะไม่สะดุดเลยนะครับ clock speed CPU วิ่งที่ สี่จุดสอง นะครับ